สวัสดีครับ เพื่อนแฟนเพจทั้งหลาย มื้อนี้เป็นมื้อวันทำกิจกรรมเปิดถนนสายวัฒนธรรม
นะครับได้หลายคนนะครับวันนี้นะครับนุ่งผ้าสลงนะครับอาจจะหลงลืมวิธีนุ่งก็ได้เพราะว่านานแล้วไม่ได้นุ่งนะครับ
เอ่อซึ่งในห่วงเวลา เจ็ดโมง ขณะนี้ก็ถึงเวลาเจ็ดโมงแล้วโดย
ส่วนผู้หญิงเรานุ่งผ้าถุงนั้นนะครับก็เป็นประจำอยู่นะครับ
ท่านประธานนายอำเภอพิบูลมังสาหารที่เป็นประธานก็เดินทางมาถึงแล้ว
น้อยคนนะครับผู้ชายนะครับที่จะนุ่งสลงนะครับแต่ก่อนนี้ผ้าสลง
พี่น้อง ทายกทายิกาญาติโยมทั้งหลายก็พร้อมจะ
นะครับผู้ชายนี่จะ
เตรียมทำบุญตักบาตรในวันเปิด
ใส่นุ่งอยู่กับบ้านแล้วก็ตอนนอนนะครับ
เอ่อถนนสายวัฒนธรรมแล้วนะครับ
ทุกวันนี้ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้นะครับเห็น
ก็ขอแจ้งข่าว ให้พี่น้องชาว
นะผู้นำชุมชนของเรานะครับทุกท่านนะครับ
คนไทยชาวพุทธทั้งหลายเฮาได้รับทราบตามนั้นเด้อครับ
ถนนสายวัฒนธรรม ถนนสายแห่งความดี
นาทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต
ปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวระมณี
นักข่าวได้มาสอบถามพวกเราแล้วก็ที่ต้องขอกราบขอบพระคุณที่น้องทางด้านโรงเรียนพิบูลนะครับใช่ไหมครับเป็นทีมงานของท่านนะครับท่านได้ให้ความ
เจ็ดสิบสองอาราธนาทยามะอาราธนาคุณพระธรรมเก้าสิบสี่อาราธนาทยามะอาราธนาคุณพระสงฆ์สามสิบเจ็ดอาราธนาทยามะปฏิอาราธนาธรรมอาราธนาสังฆอาราธนาขออาราธนาคุณบิดายี่สิบเอ็ดอาราธนาทยามะอาราธนาคุณมารดาสิบสองอาราธนาทยามะขออาราธนาคุณอาจารย์ทั้งแปดอาราธนาทยามะนาคามปันโนโหนตุอิทิริธิอิทิริตังพุทธิมิตังธัมมนิมิตังสังฆนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะทั้งหลายจงมาเป็นที่พึ่งให้แก่ปวงข้าพุทธเจ้าณบัดนี้มาอาอุด้วยเถิดพุทธอาราธนาวิมาโนพุทโธภควาติธัมมอาราธนาวิมาโนพุทโธภควาติสังฆอาราธนาวิมาโนพุทโธภควาติปฏิปฏิอาราธนาธัมมอาราธนาสังฆังอาราธนา อาราธนาคุณบิดามารดา อาราธนาคุณครูอาจารย์ทั้งแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยพระธรรมขันธ์อีกทั้งสาวกซ้ายและขวาอีกทั้งพระเสือเมืองพระทรงเมือง